แล้ว
น้าไล่จับพี่ เมื่อกี้น้าไล่จับพี่ ดุ่ม
ไม่ต้องต้องเบรกนิดนึงระวังชนน้องนะคะหนูยิ้มหนูแย้มน้องยังตัวเล็กอยู่เลย
อ่าระวังชนน้องนะลูก
ระวังชนน้องนะ วันนี้มาเล่นสกูตเตอร์วันที่สองแล้วนะคะ ชอบกันมากตรงเนินตรงนี้ เก็บเลยค่ะ มาแล้ว เบรก
ไปทางนี้สิไปทางนี้สิ
อ่าเลี้ยวออกไปเลย
เออเลี้ยวไปออกไปเลย แบ่งน้องเล่นบ้างถ้าน้องอยากเล่นก็แบ่งน้องเล่นนะแบ่งปันนะลูกนะ
อะไร
แม่เราอยากขึ้นทางสไลเดอร์
ได้ค่ะ ต้องระวังน้องด้วยนะ ไปอีกรอบแล้วนะคะตอนนี้เล่นหลายรอบแล้ว ดอกไม้หล่นอีกละ มีน้องมาแอบมองด้วย หนูยิ้ม มีน้องมาแอบมองด้วย <laughs> แย้ม ยิ้มระวังแย้ม ยิ้มระวังแย้มหนีแล้ว
อะไรหนูยิ้มใส่ไม่ได้เหรอลูก
ออกมาล้างข้างนอกก่อนใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวพ่อใส่ให้
แม่จ๊ะ
หนูยิ้มหนูแย้มสวัสดีค่ะพี่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เจอพี่ๆแฟนคลับด้วย ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเค้กค่ะ
ชื่อเทคค่ะ รู้จักหนูยิ้มหนูแย้มเหรอคะ
ค่ะ
อืม วันนี้เอาอะไรมาเล่นสกูตเตอร์มาเล่นด้วยกันไหม มีจักรยานไหม
มีค่ะ อยู่ที่บ้านแล้ว
อ๋อ อ๋อ วันนี้มาเดินเล่นเฉยๆเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
หนูเดินรอบใหญ่สองรอบค่ะ
อ๋อ ค่ะ มาแล้ว
เดี๋ยวค่ะพ่อหนูวิ่งเสร็จแล้วนะคะ
โอ้วิ่งเสร็จแล้วเหรอครับมาวิ่งเหรอคะ
ยังไม่เสร็จค่ะหนูเสร็จรอบหนึ่งแล้วเราก็รอบสองแล้วหนูจะมา
เออ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะ
เร็วมาก
ครับขอบคุณนะครับ
วาย <laughs> ต้องระวังสิ ไปดูหนูยิ้มเปล่า
สนุกมากเลยเหรอดูแย้มตรงนี้มันขอบมันเร็วไง
ระวังนะแย้มระวัง
ระวังกันหน่อย เดี๋ยวมาทางนี้ โอ้โห
พองขน
<laughs>
<laughs>
มันไหล